สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสวัสดีมีความสุขนะคะ วันนี้นะคะเจทีจะมาทำคลิปนะคะ ยอดฮิตในห้องแชทนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณตอนนี้นะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกอะไรเพื่อนๆของเรานะคะ วันนี้นะคะเจทีก็ฉากใหม่นะคะ <laughs> 1วันนะคะ วันนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็นะคะ อาจจะแปลกๆนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> เจทีมีไพ่เลือกทั้งหมด3 deck นะคะ มี deck ที่1สีม่วง deck ที่2และ deck ที่3นะคะ1 2 3ตั้งสมาธินึกถึงหน้าเขานะคะ ส่งจิตส่งใจผ่านไพ่เข้ามาหาเจทีนะคะ แล้วก็อย่าไปตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น ดูเพื่อความสนุก ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็นะคะ สำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กดสามเหลี่ยมนะคะ ใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปนะคะ มี add ไลน์เจทีอยู่นะคะ แล้วก็ทักเจทีมาก่อนด้วยนะคะสำหรับใครที่เจทีตอบช้าหรือว่า ยังไม่ได้ตอบหรืออะไรนะคะเจทีก็ต้องขออภัยมาที่นี่ด้วยนะคะ แต่ก็ตอบนะคะ ก็พยายามตอบกลับเนาะ เจทีขอบพระคุณนะคะ ด้านล่างคนที่มากด subscribe คอมเมนต์นะคะเยอะแยะมากมายนะคะ สามารถออกความคิดเห็นได้เลยนะคะเพื่อนๆของเจทีนะคะ ระบายความรู้สึก ขอบคุณคนที่ กด subscribe คนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ คนที่ทำ time stamp เวลาเพื่อคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่า ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรเพื่อนๆของเรานะคะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่เด็กนี้นะคะ เรามาดูซินะคะ ข้อความอะไรที่เขาอยากบอกเพื่อนๆของเรานะคะ นึกถึงหน้าเขานะคะ ส่งจิตส่งใจนะคะ นึกถึงหน้าเขานะคะ ผ่านไพ่นะคะ ส่งต่อมาหาเจทีนะคะ อย่าไปตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่า ข้อความนะคะ จากเขาถึงคุณ เขาอยากบอกอะไรเพื่อนเรา มาแล้วนะคะ <laughs> มาแล้วนะคะ อะไร แปดไม้นะคะ แปดไม้คิดถึงนะคะณตอนนี้คิดถึงเพื่อนๆของเจทีนะคะ เห็นไหมคะ คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเสกนะคะณตอนนี้เจทีรู้สึกว่าเขาอาจจะมีระยะทางกับเพื่อนของเราและอยากพบอยากเจอนะคะ เพก Ace of Wands นะคะไพ่หนึ่งไม้นะคะ คิดถึงอยากมาหานะคะ คิดถึงอยากมาหาแล้วก็เป็นไพ่ของการอยาก take action นะคะ ถ้าเขาทำได้ตอนนี้นะคะเจทีว่าเขาอยู่ห่างจากเพื่อนๆของเรา Queen of Swords นะคะ อยาก เพื่อนๆของเจที ไพ่ของแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวเห็นไหมคะ ไพ่ของการอยากดูแลนะคะ ไพ่ของการอยากดูแลนะคะ อยากที่จะแบบว่าเขาเรียกอะไร อยากดูแลคุณ คุณอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ สิ่งนี้เขาอาจจะไม่กล้าพูดกับเพื่อนของเรา เขามี passion กับคุณมากนะคะ อาจจะเป็นหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เขามีตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกว่านะคะ เอาเลยนะคะ มา4ใบนะคะเจทีจะได้ไม่ต้อง เขาอยากลงก็ลงนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ เขาอยากบอกอะไรเพื่อนเรา6ถ้วยนะคะ6ถ้วยเป็นความรู้สึก ถ้าเราจะพูดหนึ่งอย่างก็คือแอบชอบนะคะ6ถ้วยรักทางไกลรักต่างวัยได้นะคะ เนี่ยเขาอยากบอกว่าคุณน่ารักนะคะ เพื่อนๆของเรา คุณน่ารัก คุณทำอะไรคุณก็น่ารักอะในไพ่6ถ้วยนะคะ มันเหมือนกับคุณมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ เขาอยากรู้ว่าคุณชอบเขาไหมด้วยนะคะ ข้อความ อยากรู้ว่าคุณชอบเขาไหมคุณใจตรงกันกับเขาไหมด้วยนะคะไพ่ของ3ดาบ คุณมีใครหรือยังเพื่อนๆของเจทีนะคะไพ่คุณมีใครหรือยังนะคะเขาอยากรู้คุณมีใครหรือยัง หรือว่าในกรณีหนึ่งนะคะ คุณชอบคนอื่นหรือเปล่านะคะ ข้อความจากเขาคือเขารู้สึกว่าคุณบางครั้งคุณใช้อารมณ์กับเขาคุณพูดจา ไพ่สามดาบนะคะพูดจาแรงใส่เขาเหมือนคุณไม่ชอบเขาอะนะคะ ซึ่งเขาชอบคุณนะคะเพื่อนๆของเจทีนะคะไพ่ Strength เห็นไหมคะ คุณหงุดหงิดใส่เขาอะคุณหงุดหงิดใส่เขาคุณใช้อารมณ์อะเพื่อนของเจที Queen of Swords นะคะแล้วเป็นไพ่ของ Knight of Cups อยากมาหานะคะ อาจจะเป็นรักระยะทางไกลนะคะ รัก เนี่ยนะคะ อยากมาหาอยากพบอยากเจออยากถ้าเป็นเดทออนไลน์รักออนไลน์เจทีว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กล่องนี้นะคะ เห็นไหมคะ Knight of Cups นะคะแอบคิดถึงแอบส่องแอบดูนะคะเพื่อนๆของเราเห็นไหมคะความรู้สึกของเขานะคะ เขาอยากบอกคุณว่านะคะ คุณอะนะคะทำไมคุณดุจังนะคะ เวลาที่คุยกับเขาทั้งที่เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะคะทำไมคุณถึงมีอีโก้กับเขาเยอะแยะนะคะเขาอยากให้คุณลดอีโก้ลงหน่อยนะคะ Knight of Cups เขาจะได้เข้าหาคุณได้ง่ายนะคะ จริงๆเขารู้สึกว่าบางครั้งคุณก็รู้สึกดีกับเขานะคะ ขออีกใบหนึ่ง Ace of Swords เนี่ยนะคะเรื่องของเรา เขารู้สึกว่าบางครั้งนะคะ คุณก็ชอบเขาแต่บางครั้งคุณมี safe zone ของตัวคุณเอง ซึ่ง ไพ่ Ace of Wands เขาอยากเข้าหาเพื่อนๆนะคะ แต่เขากลัวเพื่อนๆเห็นไหมคะ หงุดหงิดไม่ได้ชอบเขาแบบนี้มันเป็นเหมือนกับ เดาใจอะนะคะ ข้อความจากเขาถ้าเป็นในกรณีหนึ่งรักทางไกลนะคะ เขาก็คิดว่าอยากถามเพื่อนๆว่าคุณ ดีลกับคนอื่นๆไหมอยากรู้ว่าคุณชอบเขาไหม เขาก็อยากชัดเจนนะคะไพ่6ถ้วยไพ่1ดาบเขาก็อยากชัดเจนนะคะ เขาก็อยากพูดเหมือนกันไพ่8ไม้นะคะถ้าเป็นไปได้ตอนนี้นะเขาจะอยากเสกให้คุณมาเป็นรูปเป็นร่างต่อหน้าเขานะคะเพราะเป็นไพ่ของการเสกไพ่8ไม้นะคะ เป็นการเสก บางสิ่งบางอย่างขึ้นมานะคะ ขอดูไพ่ของ ส่องใจทาโร่หน่อยค่ะเขาอยากบอกอะไรคะ ไพ่ของธาตุไฟนะคะธาตุไฟมาสูงมากนะคะเราไพ่ธาตุลมนะคะธาตุน้ำนะคะ ธาตุลมธาตุน้ำ Strength ราศีสิงห์นะคะขอดูหน่อยนะคะว่า แล้วนะคะไพ่ส่องใจเขาหน่อยค่ะว่าเขาอยากบอกอะไรนะคะ Devil นะคะ เขาเอาเพื่อนของเราออกจากหัวไม่ได้นะคะเนี่ย Devil เห็นไหมคะ เนี่ยซาตานนะคะผูกมัดพันธนาการนะคะ คิดถึงคุณตลอดเวลาแหละนะคะเพื่อนของเจทีนะคะแล้วก็ บางครั้งคุณก็รู้สึกทำให้เขาหงุดหงิดหัวเสียด้วยนะคะอารมณ์นะคะการฝ่าฟันนะคะ บางทีเขาก็อยากที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะอยากทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ เพลิงผลาญ <laughs> นี่แหละค่ะ Devil คุณเผาใจเขาอ่ะคุณทำให้เขาร้อนรนคุณอาจจะเป็นที่เจทีพูดแต่แรกนะคะพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว strength strong นะคะไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมาดูไพ่นะคะ คุณทำให้เขารู้สึกร้อนรนนะคะ สับสนนะคะเขาสับสน ตอนนี้เขารู้สึกสับสนนะคะไม่รู้ว่า เขาจะไปต่อยังไงดีกับคุณในความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆของเรานะคะมิน่าเขาถึงอยากถามคุณว่าคุณมีใครหรือยังคุณหงุดหงิดใส่เขาคุณโอเคกับเขาไหมนะคะหรือว่า คุณมีคนอื่นนะคะทั้งที่จริงๆเขารู้สึกเยอะกับเพื่อนของเรามากถ้าในตอนนี้นะคะถ้าบินไม่ได้บินมาหาแล้วนะคะไพ่ของแมงปอนะคะ ราชินีคุณคือผู้หญิงของเขาไอ้ยะ <laughs> นะคะคุณคือ Empress นะคะ คุณคือคนที่เป็นพ่อนี่อยากให้เป็นพ่อของลูกแม่ของลูกนะคะแบบนี้นะคะ ไพ่ Empress ขึ้นนะคะ ใจกระซิบ นะคะเขารู้สึกว่าเขารู้สึกได้ถึงความรู้สึกของคุณนะคะพวกคุณสองคนนะคะเชื่อมโยงเชื่อมต่อกันนะคะเหมือนกับ รู้สึกถึงกันได้ใจกระซิบคุณคิดไงเขารู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่านะคะแบบเนี้ยกรง คุณขังเขา คือคุณทำให้เขาออกจาก สิ่งที่เขาเป็นอยู่นะตอนนี้ไม่ได้นั่นก็คือกรงขังนะคะเนี่ยนะคะ Devil ออกจากหัวไม่ได้รู้สึกร้อนรนอยากฝ่าฟันอยากมาหา อยากมีบุตรกับคุณหรือว่าอยากสร้างความสัมพันธ์ลึกซึ้งก็คือมีความทะเยอทะยานในตัวเขาเยอะ นะคะไพ่ของนักเล่าเพลงเขาอาจจะเป็นนักร้องเพลงนักดนตรีนะคะเป็นคนที่เล่นเกี่ยวกับดนตรีหรือพวกคุณเชื่อมโยงกันผ่านดนตรีส่งเสียงเพลงผ่านนะคะตอนนี้เขาสับสนเขางงนะคะงงกับตัวเขาเองนะคะเขาอยากบอกคุณแบบนี้นะคะ ซึ่งเจทีรู้สึกแหละนะคะว่าเพื่อนๆของเรานะคะว่า ตัวเพื่อนๆของเราก็รู้สึกเยอะแหละนะคะแต่หนึ่งกรณี Queen of Swords ขึ้นหน้าที่การงานไหมหน้าที่การงานคุณแตกต่างกันกับเขาไหมนะคะแล้วก็นะคะบางครั้งเจทีว่าพวกตัวเพื่อนๆของเราเองไม่กล้าแสดงออกถึงความรู้สึกเยอะไหมตัวเขาอาจจะนะคะหน้าที่การงานดีก็ได้นะคะแบบเนี้ยเรามาดูสินะคะไพ่ Oracle นะคะอยากส่องอะไรบอกความรู้สึกเขานะคะ เป็นไพ่ของ Present Tower นะคะเนี่ย เขาอยากแสดงออกจริงๆนะคะว่าชอบคุณ นะคะ เขาพยายาม present ตัวเองนะคะแล้วก็เป็นไพ่ของวางแผน planning and action นะคะเรื่องเรานะคะ มีการวางแผนจะเข้าหาเพื่อนๆของเรานะคะ แล้วก็จะมีการ present บางสิ่งบางอย่างเพื่อให้คุณนะคะ รู้สึก เขาทำอะไรเยอะปะเยอะนะอะไรแบบนั้นนะคะนี่ไงนะคะ อนาคตยังไม่ได้สร้างนะคะ ภาพถ่ายยังไม่ได้วาดนะคะ เห็นไหมคะ อยากสร้างอนาคต พวกคุณยังไม่ได้เริ่มเลยนะคะ ในกรณีที่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแอบชอบอยู่นะคะ เขาก็ชอบคุณนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่ เห็นไหมคะ มองโลกในแง่ดี มองโลกสวยงาม เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ถ้าคุณมาดูไพ่นะคะ คือคุณเป็นคนที่ ถ้าเราจะพูดไพ่แบบนี้มันเป็นคนที่มองโลก บวกนะคะ เป็นคนที่คิดบวก เป็นคนที่น่าอยู่ใกล้นะคะ ไม่ว่าต่อหน้าและลับหลังเขาก็อยากจะเป็นคนที่ อยากอยู่ใกล้คุณมากที่สุดนะคะ ในตอนนี้เนาะ มาแล้วค่ะ Family ไพ่ของนี้นะคะ ยังไงเสียคนคนนี้เขาก็อยากมีครอบครัวมีบุตรมีลูกกับคุณนะคะไพ่เชื่อมโยงกันถึง2ใบนะคะ ไพ่ของแม่นะคะไพ่ของแม่แม่ของลูกเขาพ่อของลูกเขานะคะ ก็ประมาณนี้ ไอ้ยะนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กนี้ของเรานะคะ ก็ลงสวยนะคะ ข้อความจากเขา อยากมีบุตรอยากสร้างครอบครัวอยากไปต่อคุณยาวๆ แต่ณตอนนี้นะคะเขาทรมานอาจหนึ่งกรณีพวกคุณ work from home ไหมอยู่บ้าน ต่างคนต่างอยู่บ้านมาเจอกันไม่ได้ไหมเพราะเป็นไพ่ของ Knight of Cup มันต้องเดินทางมาเจอกันเท่านั้น และในกรณีที่2เพื่อนๆของเรานะคะ เคยร่วมงานกัน และมีแปลนมีแผนบางคนนะคะ มีแปลนมีแผนอยากมาพบมาเจอกัน แต่ตอนนี้มีการหวาดระแวงหึงหวงกันนะคะ แล้วก็ใช้คำพูดที่ไม่โอเคใส่กันเท่าไหร่นักก็นะคะ อยู่ ที่เพื่อนๆนะคะ ว่าจะดีกว่าเขาได้เยอะได้นานได้ยาวไหมนะคะ อันนี้คือข้อความของเขาอยากส่งผ่านไพ่มาหาคุณนะคะ สำหรับไพ่กองนี้จะทีไปก่อนอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันในช anel นี้ Jt459 สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆของ JT ที่เลือกไพ่เด็กนี้นะคะ เรามาดูซินะคะว่านะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ส่งจิตส่งใจผ่านไพ่นะคะ นึกถึงหน้าเขานะคะ ส่งมาหาเจทีนะคะ ว่าค่ำคืนนี้เขาอยากบอกอะไรเพื่อนๆของเรานะคะ นึกถึงหน้าเขานะคะ เขาอยากบอกอะไร อยากบอกอะไรตัวเอง <laughs> อะไรเบอร์นั้นน่ะนะคะ นะคะเจที ขอนะคะขอโทษนะคะ อยากบอกอะไรคะ มานะคะ เขาไพ่หล่นลงมาเอง เขาอยากบอกอะไรเพื่อนของเราคะ ห้าไม้นะคะ อะไรมาถึงอารมณ์รุนแรงนะคะ ห้าไม้ The Fool Seven of Swords นะคะ ขอดูทีเดียวเลยนะคะ คือห้าไม้เนี่ยออกในลักษณะว่าเพื่อนๆของเรานะคะ ในDevil นะคะมาแล้วนะคะ คือเจทีเห็นไพ่กองนี้นะคะ คือเขาอยากบอกว่าเขามีความขัดแย้งในตัวเองมากนะคะไพ่ของ The Fool ขึ้น ไม่รู้ว่าเขาจะไปต่อในความสัมพันธ์อย่างไร ซึ่งนะคะไพ่ Devil นะคะ มันมีความรู้สึกอยากบอกคุณว่าเขามีความรู้สึกเหมือนเขาแบบ เขาอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ก็จริง แต่เขาก็อยากจะ คีปความสัมพันธ์นี้ไว้ เพราะว่า Devil นะคะ เขารู้สึกว่าเขาไปจากคุณไม่ได้นะคะ แต่ณตอนนี้เขายังไม่พร้อมนะคะ เพราะหนึ่งกรณีอาจจะเป็นหน้าที่การงาน Temperance 2นะคะ Temperance นะคะ เขาอยากบอกว่านะคะ เขาอยากมีคุณแหละนะคะ แต่ณตอนนี้นะคะ มีคุณไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร เขาต้องมาผูกพันกับคุณนะคะ แล้วก็ไปกับใครไม่ได้เลยนะคะ คือไพ่มันออกในลักษณะว่านะคะ พยายามที่จะไม่คิดเยอะกับคุณแล้ว แต่ก็ไม่ได้นะคะ ตีกันนะคะ ความรู้สึกของเขามันตีกันนะคะ บางทีเขาพยายามที่จะนะคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าเป็นเราอ่ะ พยายามตัดใจหรือว่าพยายามที่จะไม่คิดเยอะกับคุณอ่ะนะคะ แต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ มันทำให้เขาเจ็บปวดทรมานนะคะ พยายามที่จะ ลบคุณออกไปจากใจ The Fool ห้าไม้ไม่ยุ่ง แต่ Devil Temperance มันก็กลับมาวนลูปอยู่กับคุณเนี่ยนะคะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นอะไรนะคะ เพื่อนของเรา เขารู้สึกเจ็บปวดนะคะ เพื่อนๆของเจทีไพ่กองนี้เขาอยากบอกคุณนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ซึ่ง ตัวเขาเจทีว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในความลับกับเพื่อนของเราแล้วบางคู่กรณีนะคะ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วแต่ไปต่อไม่ได้สิบดาบนะคะ เพราะว่าทะเลาะกัน Chariot นะคะ บางคู่กรณีอาจจะมีระยะทางนะคะ แล้วก็ ตัวเขาอาจจะนะคะ เป็นต่างชาติก็ได้นะคะ คนที่ตำรวจทหารก็ได้นะคะ ที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่งนะคะ เป็นต่างชาติต่างภาษากับเพื่อนของเราก็ได้ Temperance The Fool นะคะ โอ้โห สิ่งที่เขาอยากบอกกับเพื่อนๆของเรานะคะ ที่เห็นเขา นิ่งเงียบ หรือว่าตอนนี้นะคะ เขาไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึกทั้งหลายแหล่เขาเจ็บนะคะ สำหรับความสัมพันธ์นี้เขาเจ็บนะคะ แล้วก็ ไพ่ของ Knight of Wands นะคะ เนี่ยยังคิดถึงยังอยากมาหายังมี passion ทางด้านร่างกายสำหรับคู่กรณีหนึ่งนะคะ หรือในกรณีที่สองนะคะเพื่อนของเราความสัมพันธ์นี้พวกคุณทะเลาะกันแรงมากคำพูดของคุณนะคะ มันทำให้เขารู้สึกช็อกเขาไม่ชอบคำพูดของคุณนะคะ แต่เขาก็นะคะสี่ดาบ Seven of Swords นะคะ คือเขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์แต่เขาไม่พร้อมอะค่ะ เอาแบบนี้เลยดีกว่านะคะ แต่บางครั้งเขาก็ใช้คำพูดหรือพวกคุณใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กันนะคะ เนี่ยหนึ่งไม้เขายังมีคุณนะคะ เป็นไพ่หนึ่งไม้เป็นไพ่ของการ มั่นคงอยู่ในความสัมพันธ์ แต่นะตอนนี้เขาอาจจะไม่พร้อม กรณีที่หนึ่งนะคะ ต่างชาติต่างภาษารักทางไกลนะคะ กรณีที่สองมีความสัมพันธ์แล้วตอนนี้ work from home นะคะ ต่างคนต่างอยู่แยกย้าย ซึ่ง Temperance เขาอยากบอกว่าเขาอยากรอวันมาพบมาเจอคุณด้วยนะคะ แต่ณเวลานี้นะคะเขา Devil Knight of Wands นะคะ เพื่อนๆที่มีเป็นคู่กรณีที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วนะคะ เขาอยากบอกว่าเขา เรียกอะไรเขาตัดใจจากคุณไม่ได้แล้วกันนะคะ Temperance คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา มีคุณอยู่ในหัว ซึ่ง ถามทรมานไหมทรมานนะคะ เพื่อนๆเขาออกจากสิ่งนี้ไม่ได้ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วในหลาย ๆ ครั้งนะคะ บางครั้งนะคะเขาหึงด้วยนะคะ ใช้คำพูดรุนแรงนะคะ ใช้คำพูดรุนแรงใส่กันด้วยนะคะไพ่สิบดาบเจทีจะบอกให้มีการ take action นะคะ เวลาหึงเวลาหวงหรือว่าเวลา เห็นไหมคะ Knight of Wands เป็นไพ่ของการ มาหาไม่ได้นะคะ มี passion ทางด้านร่างกายนะคะ แล้วชอบ ทำประชดประชันนะคะ กระทบกระทั่งกัน10ดาบหนึ่งไม้นะคะไพ่ตรงนี้ของเราไพ่หลัก The Fool Devil นะคะ เขามีคุณอยู่ในใจแหละเขาอยากบอกแต่ตอนนี้สี่ดาบอาจจะเริ่มไม่ได้ไหมเพราะมันเป็นความสัมพันธ์ในความลับต้องแอบต้องหลบต้องซ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเขารอเวลาที่ เขาพร้อมจริง ๆนะคะ เรามาดูซิว่านะคะ เขามีข้อความ ฝากมาบอกคุณว่าอะไรอีกนะคะธาตุไฟนะคะ Temperance ราศีธนูนะคะธาตุลม Chariot ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ ธาตุลมนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ลึกๆนะคะ ฟังใจเขาหน่อยสิเขาคิดเลยเขาอยากบอกว่าอะไรตอนนี้ โอ้โห มาแล้วนะคะ อ่ะ โอ้เยอะเกินไปนะคะเจทีขอทีละใบสองใบแล้วกันนะคะ ให้ไพ่ผลักลงมานะ ขอดูหน่อยนะคะ ฟังใจเขาหน่อยนะคะ สิ่งที่อยู่ในลึกในจิตใจตอนนี้นะคะเขาสิบดาบเขาเจ็บนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนๆของเราทะเลาะกันไปก็ได้นะคะ อาจจะมีปัญหา Devil โกรธหึงหวงกันนะคะ แล้วก็ fight กันไปแล้วนะคะ Temperance นะคะ อยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะสำหรับกรณีที่เพิ่งทะเลาะกันนะคะ โลกจารึกนะคะ เนี่ยเขาอาจจะเป็นตำรวจทหารเกี่ยวกับการเดินทาง Chariot นะคะ โลกจารึก The World นะคะ อาจจะต้อง เสร็จภารกิจก่อนถึงเดินทางมาหาเพื่อนๆไหมนะคะไพ่ของหุ่นเชิดชักนะคะเขาทำตามใจตัวเองไม่ได้เลยนะคะเพื่อนของเจทีตอนนี้นะคะเจทีรู้สึกว่าเขาจะตามใจตัวเองไม่ได้นะคะเขาต้องทำให้ ตามคำสั่งนะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นลูกน้องคุณก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคุมดั่งใจพยายามที่จะไม่ตามใจตัวเองนะคะควบคุมตัวเองนะคะไม่ตามใจตัวเองก็คือการทำผิดนั่นเองนะคะ ใจเสียสละเนี่ยตำรวจทหารพยาบาลหรืออะไรก็ได้ที่อยู่ไกลๆนะคะ ที่ต้องคอยดูแลชาติบ้านเมืองนะคะ หรือว่าทำเพื่อประเทศชาตินะคะเขาอาจจะเป็นคนไทยไปอยู่ต่างชาติไหมนะคะ ใจเสียสละนะคะ การลุกไล่ขอให้เขาเสร็จภารกิจก่อนนะคะ เขามาหาเพื่อนของเราแน่นะคะณตอนนี้เขาอาจจะมาไม่ได้ติดภารกิจนะคะ อยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ขอเสร็จภารกิจกลับมาก่อน เขาจะมาไฟในความสัมพันธ์นี้แหละนะคะสำหรับกรณีที่เขาต้องไปรับใช้ชาติ หรือต้องเป็นคนที่ต้องดูแลคนอื่นๆ เป็นคนไทยไปต่างชาติก็ได้นะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็น connection ที่ต้องดูแลคนอื่นรักษาเยียวยาคนอื่นแบบนี้นะคะ เนี่ยมีการเดินทางนะคะ มีการเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะ ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ เขาอยากบอกอะไร โปรnew supportive connection นะคะ พวกคุณโปรทั้งคู่มี connection การชอบคล้ายกันนะคะ แล้วก็ letting go ถ้าไม่ติดนะคะ ว่าเขามีภารกิจเข้ามาแล้วนะคะ เรื่องของเจทีที่เลือกไพ่ deck นี้นะคะ ถ้าไม่ติดภารกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คาราคาซังอยู่นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะติดหน้าที่การงานนะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ เขาจะมาทำให้ เป็นไปตามแบบตามขั้นตามตอนนั่นเองนะคะ เนี่ยนะคะ อยากเป็น The Loving Man ผู้ชายหรือผู้หญิงที่ พร้อมนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่พร้อม อาจจะมี connection ที่เขาดิวอยู่ แต่ให้เขาพร้อมก่อนนะคะ คุณคือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย ของเขานะคะ ที่เขาอยากจะทำให้มันดีที่สุดนะตอนนี้อาจจะยังไม่ได้นะคะ ติด ปัญหาใน หลาย ๆ อย่าง แต่พวกคุณก็นะคะเจทีเห็นไพ่5ดาบนะคะ ก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ก็นะคะ ก็ระวังระวังด้วยนะคะเพื่อนๆของเราเนาะเขาก็เห็นคุณเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย สิ่งที่เขาตามหาส่วนที่ขาดหายส่วนที่เติมเต็มนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับข้อความของเขาวันนี้ สำหรับไพ่กองนี้เจทีไปก่อน อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันใน channel นี้เจที459 สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆของ GT ที่เลือกไพ่ deck นี้นะคะ เรามาดูซินะคะวันนี้นะคะ ข้อความนะคะ จากเขาถึงคุณนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณเขาจะเป็นใครก็ได้นะคะ เขาอยากบอกอะไรเพื่อนๆของเรานะคะ ขอดูข้อความจากเขาถึงคุณหน่อยนะคะ เขาอยากบอกอะไร The Magician นะคะ10ถ้วย โอ้โห The Magician 10ถ้วยเป็นเพื่อนของ GT อ่ะ ว่าไงอะคะ แอบหลงไหล แอบรัก แอบชอบ แอบคิดลึกไปถึงไหนถึงไหนคะเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นยัง แอบ คิดไปนู่นนะคะ The Magician นะคะ เขาอยากบอกว่านะคะ เขาอยาก สร้างครอบครัวกับเพื่อนๆของเรานะคะ ไพ่ The Magician พวกคุณนะคะเขาอาจจะเป็นคุณหมอก็ได้นะคะ เพราะ The Magician ถือถ้วยการรักษาเยียวยาผู้คนนะคะ เนี่ยไพ่10ถ้วยนะคะ อยากไปต่อกับคุณยาวๆ มีการคิดในความสัมพันธ์นะคะ ว่านะคะ วันนี้นะคะเจทีกล้องเจทีอาจจะเนาะ เพราะว่าเจที ใช้กล้องหน้านะคะ 10ถ้วย10ถ้วยขยาย Ace of Cup เขาอยากบอกเพื่อนๆที่เลือกไพ่กล่องนี้นะเขารักคุณนะคะ The Magician ขึ้นคู่ The High Priestess นะคะเขามีคุณอยู่ในใจ10ถ้วยขึ้นคู่ Ace of Cup แล้วก็รักคุณด้วย Queen of Wands ขึ้นคู่ Knight of Wands นะคะ อยากมาหา อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้บางทีนะคะเจทีรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มีปัญหาการเดินทางไหมนะคะพอ10ถ้วยนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่า เขาอยากบอกว่าเขารักนะคะ ถึงเห็นเขายุ่งๆ เขาไม่มีเวลาให้คุณนะคะ แต่เขาก็รักคุณนะคะ เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กนี้นะคะไพ่สี่เหรียญนะคะ ไพ่สี่เหรียญเป็นไพ่ของผู้หญิง2คนนะคะ เนี่ยถ้ามีใครมายุ่งกับเขาหรือว่าอะไรนะคะเขาไม่ได้สนใจนะคะสี่เหรียญเห็นไหมคะมีผู้หญิงหรือผู้ชายมายุ่งกับเขาเขาไม่ได้สนนะคะเขาอยากบอกคุณว่า ไม่ได้สนใจมีคุณแค่คนเดียวเท่านั้น Knight of Cup ขึ้นคู่กับ Queen of Coin นะคะ มีคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ในใจเขานะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็เขานะคะ ตัวเขาอยากจะบอกว่านะคะเขามี passion นะคะ ทางด้านความรู้สึกกับเพื่อนของเรานะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานพวกคุณดีลกันไหมนะคะ ตัวเขานะคะ หน้าที่การงานใหญ่โตอาจจะเป็นคุณหมอใหญ่ หรือว่ารักษาคนไข้อยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ เขาอยากบอกว่าเขาKnight of Cup ขึ้นคู่กับ Queen of Cup เขามีคุณในใจและเป็นไพ่ของ5ไม้ ตอนนี้เขาอาจจะเปิดเผยความรู้สึกไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนๆของเรา5ไม้ขึ้นคู่กับ6ไม้ พวกคุณดีลงานกันไหมทำงานสถานที่เดียวกันไหมต้องหันหลังให้กันเห็นไหมคะ เนี่ยอาจจะนะคะเร่งทำงานให้ประสบความสำเร็จก่อนนะคะ5ไม้ขึ้นคู่กับ The Magician เขาอยากประสบความสำเร็จก่อน แล้วก็เป็น Knight of Cup แล้วก็มาดูแลคุณนะคะ อยากดูแลคุณนะคะ อยากไหนคุณอยากบอกคุณบ้านะคะ อนาคตอยากดูแลให้คุณมีความสุขนะคะ อยากดูแลคุณด้วยแล้วอยากดูแลบุตรนะคะไพ่ออกในลักษณะหวานๆเนี่ย แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้หน้าที่การงานเขามีปัญหาเรื่องการเงินไหมคะเรื่องของเรา เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ แต่เขาไม่บอกคุณไหมไพ่แฮงแมนนะคะเขาคิดมากนะคะ เขาคิดมากนะคะ มีความหึงหวงเขาหึงคุณนะคะ ไม่ว่าคุณทำอะไรนะคะ ในพื้นที่ของคุณหรือสถานที่ทำงานไพ่กองนี้เขาอยากบอกว่าเขารู้ไหมว่าเขาหึงนะคะ คุณรู้ไหมเขาแอบส่องนะคะไพ่ของ หกดาบเห็นไหมคะ เขาแอบส่องนะคะ แอบส่อง แอบสังเกตการคุณอยู่นะคะ แอบฟังว่าคุณพูดกับใครนะคะ คุณดูนะคะว่าเขาหึงไหมเขาหึงนะคะ แต่เขาแสดงออกไม่ได้นะคะ เขาดูเห็นไหมคะรอเวลา คุณคือนาฬิกาชีวิตของเขาเป็นไพ่ของAce of Coin หนึ่งเหรียญคุณคือหนึ่งเหรียญสองเหรียญเขารอเวลานะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้สวยตรงหนึ่งอย่างตรงที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขามีเวลาที่จะเขารอเวลาที่เขาที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ณตอนนี้นะคะเจทีรู้สึกว่า เขามีปัญหาเรื่องเงินนะคะ ถ้าเขาพร้อมนะคะไพ่ Queen of Pentacles แน่นอนคนนี้นะคะเขาชัดเจนแน่นอนนะคะ เรื่องเรา ถ้าเขาพร้อม นะคะ ที่จะเข้าหาเพื่อนของเรานะคะ เขาเข้ามานะคะ แต่ณตอนนี้เจทีเห็นพวกคุณดีลงานกันด้วยหนึ่ง สถานที่ทำงานสอง Queen of Wands เขาเป็นเจ้านายคุณไหมสามเนี่ยสี่เหรียญ ตัวคุณเป็นเจ้านายเขาไหมไพ่สลับกันได้นะคะ ธาตุน้ำมาสูงธาตุดินนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของธาตุลมนะคะธาตุไฟด้วยนะคะ เพราะ Queen of Wands นะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ตอนนี้ตัวเขาอาจจะไม่พูด เพราะว่าหน้าที่การงาน The Magician ครูบาอาจารย์ คุณหมอนะคะ สถานที่ทำงานเดียวกันได้นะคะ Knight of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles นะคะ แบบนี้บางคู่กรณีลึกซึ้งไปแล้วนะคะ แล้วก็ถอยห่างมีความสัมพันธ์เหมือนยังไปต่อไม่ได้ในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนนะคะ เพราะอาจมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีเรื่องงานมาเกี่ยวข้องเนาะ ขอดูนะคะส่องใจเขาหน่อยนะคะ ด้วยไพ่ทาไพ่ส่องใจทาโรต์นะคะ นักล่าฝันเห็นไหมคะเขากำลัง ตั้งใจทำงานนะคะ เขากำลังตั้งใจทำสิ่งที่เขา เพชร เห็นไหมคะเขากำลังตั้งใจขวนขวายหาในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเจทีรู้สึกว่าตอนนี้ อาจจะ นิ่งไปก่อนนะคะ แต่ในอนาคตแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะ คุณก็นักล่าฝันเขาก็นักล่าฝันนะคะ เห็นไหมคะ เป็นกฎจราจรต้องทำให้ถูกต้องทำให้ถูกกฎไปให้ถูก จะได้ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ยิ้มพิมพ์ใจรอยยิ้มของคุณนะคะ รอยยิ้มของคุณคือความสุขของเขานะคะ รอยยิ้มของคุณคือ นะคะ คือสิ่งที่ทำให้เขาไปต่อได้ในชีวิตนะคะทำให้เขาคนล่าฝัน คนนี้มีเขาเรียกอะไรนะ มีกำลังใจไปต่อนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของรักละมุน นะคะ คุณ คือเขาอยากกอดคุณนะคะ มีความผูกพันรักละมุนอยู่ด้วยแล้วรู้สึกละมุนละไมละม่อมแบบนั้นเบอร์นั้นนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ของพละกำลังเห็นไหมคะซูเปอร์แมน อยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกมีกำลังที่จะไปต่อในชีวิตนะคะ หาตัวเองแล้วก็ รู้สึกมีคน support ความรู้สึกเขาคุณ support ความรู้สึกเขาได้นะคะ แรงบันดาลใจเห็นไหมคะเจทียังพูดไม่ขาดคำเลยนะคะ คุณคือแรงบันดาลใจให้เขานะคะ ให้เขาประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆของเจทีเขาจะบอกคุณแบบนี้นะคะ คุณคือสิ่งที่ เป็นคนที่มีค่าเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้เขา เพราะฉะนั้นนะคะ รอนะคะ รอได้ก็รอ แล้วก็พยายามคุยกันเยอะๆนะคะสี่เหรียญเหมือนตอนนี้ไม่ค่อยคุยกันเลยนะคะ ขอดูไพ่ Oracle หน่อยนะคะ Travel นะคะ อาจจะนิ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าต้องนิ่งก่อนนะคะ หรือตัวคุณนะคะ ก็ได้ เดอะเนี่ย วิหารศักดิ์สิทธิ์นะคะ เนื้อคู่ส่งให้มานะคะ เขาคิดว่าคุณคือคนที่วิหารศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้เขาและ deserving ก็คือ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่สมควรค่าแก่การได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ไปด้วยกันไปยาวๆนะคะ ไปได้ไกลนะคะ เก็บบางสิ่งบางอย่างรอบทางเป็นเพชรพลอยอัญมณีจินดาสิ่งที่มีค่านะคะ ขอใบเดียวค่ะ ไปด้วยกันนะคะ ไปที่แบบว่าพยายามเก็บสิ่งดีๆนะคะ status นิ่งนะคะ status นิ่งเพื่อนะคะไพ่ใบนี้บอกอยู่แล้วนะคะปาฏิหาริย์นะคะ status นิ่งแต่ข้างในไม่นิ่งนะคะเพื่อนของเราคิดถึงปาฏิหาริย์คิดถึงสิ่งที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆ อยากให้มีปาฏิหาริย์ตอนนี้อาจจะมีระยะทาง2นะคะ หน้าที่การงานด้วยนะคะ มาตอนนี้ชัดเจนให้ไม่ได้เลย แล้วก็3นะภาระทางการเงินนะคะเพื่อนของเราคุณคือรอยยิ้มของเขา คุณคือความสุขของเขานั่นเองนะคะ สำหรับไพ่กองนี้เจทีไปก่อนอย่าลืมนะคะ กด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันใน channel นี้ Jt459 สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ